ทีนี้อีกคำหนึ่งที่อาจจะถูกถาม ว่า ทำไมที่พระองค์ตรัสว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกอย่างนี้และทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้นอีก ทำไมจะต้องทำ หรือต้องไปละนันทิในนิพพาน ซึ่งจริงๆคำพระองค์เนี่ยก็คือตรัสถูก เป๊ะแล้วว่า พรหมจรรย์อยู่จบแล้วเพราะพรหมจรรย์คือมรรคแปด มรรคแปดปฏิบัติเนี่ยเราอยู่ครบแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจที่ควรทำในเวลาอยู่ในระบบสังคตะก็คือการ ละ การยึดในขันธ์ห้าให้ได้ดังนั้นกิจที่ควรทำคือ กิจในการละความเพลินในขันธ์ห้านั้นอยู่จบแล้ว ก็ถูกต้องแล้ว กิจอื่นใด กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ เพื่อการละขันธ์ห้าเนี่ยมีไหมไม่มี ก็ถูกต้องครับบริบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นมีเฉพาะขันธ์ห้า นะครับ มีเฉพาะขันธ์ห้าเท่านั้น ประโยคนี้ก็คือประโยคสำหรับ ความบริบูรณ์ ที่มีต่อขันธ์ห้า นั้นคือบริบูรณ์ จะทำอะไรอีกเพื่อจะละขันธ์ห้าไหนบอกมาสิไม่มีแล้ว ใช่ ก็ถูกพระองค์แล้ว ใช่ครับเพราะ หลุดจากระบบสังคตะแล้ว กิจที่จะต้องทำเพื่อการหลุดจากระบบสังคตะไม่มีแล้วไง ก็ถูก กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้เพื่อการหลุดจากขันธ์ห้าเนี่ยไม่มีคำว่ากิจอื่นที่จะต้องทำไม่ใช่ข้ามไประบบอสังคตะ อยู่ในระบบสังคตะไม่ใช่อสังคตะ นี้พอตัวเองหลุดจากสังคตะคือวิมุตติก็คือหลุด และมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดแล้ว หลุดแล้วจากตรงนี้ ก็เหลืออสังคตะ แต่พอตัวเองไปอยู่อสังคตะรู้แล้วว่าอ้าวนันทิเป็นมูลแห่งความทุกข์อ๋อ ไอ้นันทินี้เองที่เราละมาตลอด มันก็คือตัวที่ทำให้เราเนี่ยหลุดเข้ามา ว่าตัวเนี้ยก็สามารถตอบตรงนี้ได้ เพราะก็จะเคยได้ยินคำถามพวกนี้เยอะเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ คมในบทพยัญชนะของพระศาสดาทุกคำดังนั้นถ้าเขากลับไป ทบทวนในคำพระศาสดาที่ตรัสอันนี้ทุกคำเขาก็จะโอ้ใช่เป๊ะ ถ้าผมได้ยินคำนี้มาผมก็กลับเข้าไปมอง บทพยัญชนะนี้มา ขัดกันไหม ก็ไม่ขัด ครับเพราะว่าพระองค์บอก พรหมจรรย์พระอรหันต์เนี่ยพรหมจรรย์รู้ว่าพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างเนี้ย มิได้มี ก็ถูกไม่มีผิดอันนี้เราต้องทราบแล้วก็ยันกับเขาให้ได้ ใครถามมา ยันตรงนี้ไปเลยได้เลยนะครับชัดเจน นั้นพอไปอยู่ในอสังขตะปุ๊บเนี่ย ก็ จะมีเรื่องของการที่ ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน ในนิพพานโดยความเป็นนิพพาน หรือนิพพานว่าของเรา ผมว่าเป็นอัตโนมัติครับ ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรต้องไปถาม
ครับก็คือรู้เลย ครับในนี้ไม่มีเพราะมรรคแปดเป็นสัง ดังนั้นอย่าตั้งคำถามว่าตถายตนังแล้วทำไมหลุดนั่นคือการตั้งคำถาม เหมือนตั้งคำถามนิพพานแล้วหลุดเข้ามาได้ยังไง ตั้งคำถามผิด ว่าการจะมีนิพพานคือความดับเย็นคุณต้องมีเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่จะดับเย็นแล้วเหตุปัจจัยคุณมีหรือยังล่ะ คุณมีวิราโคหรือยังล่ะ ยังใช่ไหม เมื่อคุณยังไม่มีวิราโคเพราะวิราโคก็ต้องเกิดจากการที่ไม่มีนันทิ ไม่มีนันทิแต่คุณก็นิพพานก็ยังไม่ได้คุณนิพพานดับเย็นยังไม่ได้เพราะคุณยังไม่มีคุณยังไม่ได้รับวิมุตติรสคุณไม่ได้รับวิมุตติรสเพราะคุณยังไม่มีวิมุตติญาณทัศนะ คุณไม่มีวิมุตติญาณทัศนะเพราะคุณยังไม่มีวิมุตติคือหลุดพ้น คุณไม่มีการหลุดพ้นเพราะคุณไม่มีโวสักคะ การที่คุณจะสลัดคืนคุณสลัดคืนไม่ได้เพราะคุณคลายความพอใจไม่ได้คุณคลายความพอใจไม่ได้เพราะคุณไม่นิพพิทาคุณไม่นิพพิทาเพราะคุณยังไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือไม่มียถาภูตญาณทัศนะมันก็ต้องไล่เหตุปัจจัยถอยลงมาทั้งหมด อย่างเงี้ยครับ ดังนั้นมันก็ต้อง สู้กันด้วยปฏิจจสมุปบาโท ใช่ไหมอันนี้ชัดที่สุดถ้ามันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุสิ่งนี้เกิดมาได้ยังไง เนี่ยต้องจี้ไปตรงนี้